โอเคก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีรุ่นใหญ่ทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็สวัสดี ผู้ติดตามทุกคนที่อยู่ในช่อง channel นี้นะก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับกันต์งายอีกแล้วนะครับผมวันนี้กันต์งายนะครับผมก็มีข้อมูลสาระดีๆนะครับผมที่จะมาชี้แจงนะผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะครับผมก็สาระก็ดีนะครับผมที่จะมาชี้แจงวันนี้นะครับแล้วก็จะมาบอกสาระดีๆนะครับผมให้กับ FC ทุกคนจะได้รับรู้ไปพร้อมกันนะเราจะไม่ปิดบังความรู้นะครับเราจะเอาไปพร้อมกันนะรู้ไปพร้อมกันนะหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับผมมาให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมได้รับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมเตรียมตัวรับชมกันได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมหาเหรียญของผมแป๊บหนึ่งนะวันนี้ผมมีเหรียญ10 บาทที่จะมาให้ความรู้นะกับพี่ๆทุกคนนะผมแล้วก็ FC ของผมทุกๆคนนะวันนี้นี่สังเกตดูดีๆนะฮะ <coughs> วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆนะที่จะมาชี้แจงให้กับ FC ทุกคนนะโอเคเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับโอเคเราไปดูกันเลย โอเคก็กราบสวัสดีครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาอยู่ในหน้าของเหรียญ10 บาทนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมด้านหน้าของเหรียญนี้ก็จะเขียนไว้ว่านะภูมิพลอดุลยเดชนะผมรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่าประเทศไทยนะปีพุทธศักราช 2550 นะ ราคาหน้าเหรียญก็จะอยู่ที่ 10 บาทนั่นเองนะผมท่านผู้ชมทุกคนคงจะได้รู้กันดีนะ <coughs> ท่านผู้ชมทุกคนคงจะได้รู้กันดีนะผมโอเคก่อนแรกก็ผมขอชี้แจงไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับตอนนี้นะผมรับเช่าพระเครื่องนะครับผมราคาตั้งแต่50ถึง100 200ก็ว่ากันไปนะผมถ้าสภาพสวยก็อาจจะราคาแพงกว่านั้นนะผม ก็ <coughs> แล้วก็รับซื้อเหรียญแปลกนะเหรียญที่พิมพ์ผิดพลาดนะแล้วก็รับซื้อแบงค์นะผมแบงค์เลขสวยนะครับเลขงามนะครับเลขเรียงนะผม เลขสวยเลขเรียงนี่คือต้องเป็นเลขที่เป็นเลขหลักเดียวนะผมที่จะต้อง เป็นเลขเรียงนะ <coughs> โอเคใครที่มีก็สามารถแอดไลน์ของผมมาได้เลยนะผม ID ไลน์ของผมมาได้แจ้งไปหลายคลิปมากมายเยอะแยะแล้วนะครับ ผมได้แจ้งไปทุกๆคลิปนะผมใน ID ไลน์ของผมนะ <coughs> ได้แจ้งคลิปไปทุกๆคลิปทุกๆหลายๆคลิป ทุกๆวิดีโอที่ผมทำนะผมก็ได้แจ้งไว้ตลอดเวลานะผมโอเคก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะ FC ทุกคนแล้วก็รุ่นใหญ่ทุกคนไปหาดูกันเอาเองนะก่อนที่จะส่งมาให้ผมนะต้องดูว่าเหรียญท่านผู้ชมมันแปลกหรือเปล่านะต้องแปลกเท่านั้นนะ ถ้าไม่แปลกส่งมามันเสียเวลาที่จะอ่านนะครับผม คือมันมีเยอะมากนะแต่ละวันนะอ่านช้าตอบช้าไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันมีเยอะส่งมาเยอะมากมายนะเป็นพันๆวิดีโอพันๆรูปนะมันมีเยอะที่สุดเลยนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะเหรียญนี้ราคาเหรียญ10 บาทนะ <coughs> ขอย้ำเตือนนะฮะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะผมฝากถึง FC ทุกคนนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับผมถ้า FC ทุกคนดูคลิปไม่จบนะแล้วจะมาว่าผมมันไม่ได้นะผม ขอทุกคนต้องดูให้จบก่อนนะ ขอจงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมคลิปที่ผมจะมาแนะนำต่อไปนี้นะครับผม มันคือยังไงเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกัน นี่คือภาพตัวอย่างเหรียญเท่านั้นนะย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะผมแล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมขอย้ำให้กับ FC ทุกคนเลยนะครับเหรียญที่มันมีราคาพุ่งถึง 3,000 นะครับผม คือเหรียญด้านเดียวนะที่มีปั๊มด้านเดียวนะฮะ สมมุติว่าปั๊มด้านนี้ด้านเดียวนะฮะแล้วพลิกมาอีกข้างหนึ่งนะฮะอีกข้างนี้จะไม่มีปั๊มนะครับผมอีกข้างนี้จะไม่มีปั๊มจะว่างเปล่านะฮะหรือว่าถ้ามีด้านหัวนะฮะ พอพลิกมาดูด้านก้อยนะก็จะเป็นโล่งนะครับผมว่างเปล่าไม่มีการปั๊มนะครับผมหรือไม่มีการปั๊มเคลื่อนแม้แต่อย่างใดนะจะเป็นแบบโล่งๆนะครับ ไม่ต้องไปเจียมานะทุกคน คือฝีมือมนุษย์เรารู้แล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับคือถ้าเจียมารู้หมดนะครับ ไม่ต้องเจียนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้นะครับผมโอเคก็เหรียญก็จะมีประมาณนี้นะครับผม <coughs> เหรียญก็จะมีประมาณนี้เหรียญที่แปลกที่ผมได้ให้ท่านผู้ชม ไปดูกันนะไม่ต้องไปหากันหรอกนะครับให้สังเกตแค่นั้นก็พอนะสังเกตผ่านๆแค่นั้นนะครับ ก็พอดีว่ามันก็เป็นเหรียญที่หายากอยู่เหมือนกันนะราคามันสูงมากนะครับ มาชี้แจงราคาให้กับ FC ทุกคนนะราคามันพุ่งถึงเหรียญละ 3,000 บาททีเดียวนะ พุ่งขึ้นเหรียญละ 3,000 บาททีเดียวนะโอเควันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็สวัสดีครับผม